โซลเมทของคุณฝากข้อความมาบอกกับคุณว่าอะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 5ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The World พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ ราศีมังกรอยู่ในธาตุดิน เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่อินกับความรัก เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนชอบเอาชนะ มีทิฐิ แล้วก็เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ มีไฟในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ พลังงานของคุณเหมือนว่าคุณมีคนที่อยู่ในใจแล้ว คนที่คุณ หลงไหลหลงรัก ลุ่มหลงในตัวเขา แล้วก็ ขี้หึงขี้หวงอยากเป็นเจ้าของเขาเพียงแค่คนเดียวนะคะ เก็บใจให้เขาคนเดียวแล้วก็อยากเป็นเจ้าของเขาแค่คนเดียวเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่คู่ทวินเฟรมหรือว่าโซลเมทของคุณนะคะ พลังงานของเขาจะตรงกับคนที่อยู่ในใจคนที่คุณเก็บหัวใจไว้ให้เขาไหมนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 8ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 5ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของเขามีคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีความแน่วแน่ตั้งใจนะคะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนที่มีไฟ มีความแอคทีฟ แล้วก็เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันมองโลกในแง่ดี ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ แต่เหมือนว่าจะมีบทเรียนความรักที่ผิดหวังเสียใจมาก่อนนะคะ แต่ตัวเขาพร้อมจะ move on นะคะ move on จากเรื่องราวที่เสียใจนั้นนะคะ เรามาดูกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกนะคะ 8ถ้วย The Sun ควีนถือดาบ 2ถ้วย หากว่าคุณลังเลไม่มั่นใจเกี่ยวกับตัวเขาว่าเขาจะกลับไปหาคนเก่าไหม เขาลืมคนเก่าได้หรือยังนะคะ เขาอาจจะลืมได้ไม่สนิทนะคะ อาจจะเป็นความทรงจำที่ยังอยู่ในใจเขา แต่ให้เชื่อมั่นว่าเขาจะไม่กลับไปแล้วนะคะ เขามีความชัดเจนในใจ เขาเป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่มีความเด็ดขาด เริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณคือคนสำคัญของเขา คือคนที่เป็นเนื้อคู่ เป็นโซลเมท เป็นคู่ทวินเฟรมของเขา เป็นคนที่เขารักในตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาเหมือนกับว่าเขาอยากสื่อสารกับคุณ เขาอยากบอกกับคุณว่า หากคุณลังเลสงสัย กลัวว่าเขาจะกลับไปหาคนเก่า เขา มูฟออน แล้ว เขาเริ่มต้นใหม่แล้ว อาจจะ ลืมไม่ได้ซะทีเดียวนะคะ อาจจะยังคงนึกถึงมีความคิดถึงบ้างนะคะ แต่เขาตัดสินใจแล้ว เขาเลือกที่จะเดินออกมาจากความรักครั้งเก่าแล้วนะคะ The Sun เป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่สดใสนะคะ ควีนถือดาบคนที่มีความเด็ดขาดแน่วแน่ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ พลังงานของเขารักทีละคน คบทีละคนนะคะ ไม่ได้รักเผื่อเลือกเนาะ ให้คุณมั่นใจในตัวเขาได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีก ข้อความจากใจเขานะคะ อยากบอกอะไรกับคุณอีก คิงถือไม้คนที่มีความตั้งใจจริงนะคะ มีความแน่วแน่ มีความตั้งใจที่ดี แล้วก็เป็นคนที่พร้อมแก้ไขปัญหานะคะ หากว่าคุณลังเลไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ ให้คุณมั่นใจได้ หรือว่าเขาจะแสดงออกให้คุณได้รับรู้ แล้วก็ทำให้คุณได้มั่นใจนะคะ ในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ อย่าได้ลังเลสงสัยในความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ Judgment เป็นความกระจ่างแจ้งในใจ เป็นความชัดเจนนะคะ เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะ คุณจะได้รับรู้ในความจริงใจของเขานะคะ แล้วก็เป็นการจบสิ้นของความลังเลความไม่แน่ใจสิ่งที่ยืดเยื้อยาวนานนะคะ Judgment เป็นความกระจ่างแล้วถึงจุดจบแล้ว เป็นการเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ 1 เหรียญ การส่งมอบสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ กำลังใจนะคะ รักครั้งใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ เด็กถือไม้การเริ่มต้นใหม่นะคะ ข่าวดีที่รอคอยสิ่งดีๆที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ ข้อความจากโซลเมทของคุณที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ก็คือเขาอยากให้คุณมั่นใจในตัวเขา มั่นใจในความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาอยากเป็นสิ่งดีๆ อยากเป็นกำลังใจดีๆให้กับคุณ หากว่าคุณลังเลสงสัยไม่แน่ใจ รู้สึกหึง รู้สึกหวง กลัวว่าเขาจะกลับไปหาคนเดิมนะคะ พลังงานของ 5 ดาบนะคะ การทะเลาะนะคะ การอยากเอาชนะเนาะ แล้วก็ควีนถือเหรียญเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ จะต้องเป็นแค่คนเดียวไม่มีที่1 ไม่มีที่2 The Devil การลุ่มหลงนะคะ การใช้อารมณ์ การไม่เข้าใจนะคะ ไม่ว่าความรู้สึกของคุณจะเป็นอะไรนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีความลังเลสงสัยไม่แน่ใจไม่มั่นใจในตัวเขา กลัวว่าเขาจะกลับไปหาคนเดิม ยังลืมคนเก่าไม่ได้ เขาอาจจะลืมไม่ได้ก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นแค่บทเรียนหรือว่าประสบการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วก็จบสิ้นไปแล้ว ตัวเขา move on แล้ว พร้อมจะเริ่มต้นใหม่แล้ว คุณคือสองถ้วย คือคนที่เขารัก คือเนื้อคู่ คือโซลเมทของเขานะคะ จงมั่นใจในตัวเขาแล้วเขาจะทำทุกอย่างนะคะ ให้คุณมั่นใจแล้วก็คุณเชื่อใจในตัวเขา เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะ ว่าคุณคือปัจจุบันแล้วคุณคืออนาคตของเขา เขาอยู่กับคุณเขามีความสุขนะคะ คุณคือความรักที่ดีนะคะ รักที่สดใสของเขา เขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณนะคะ โปรดจงเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวเขา เขามีแค่คุณเพียงคนเดียวนะคะ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ ไม่ใช่คนหลอกลวง คบใครทีละคน รักใครก็รักทีละคน แล้วตอนนี้คนคนเดียวที่อยู่ในใจเขาก็มีแค่คุณเท่านั้นนะคะ